เฮ้ย กล่องอมตะมา นั่นไง สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมมีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันฮาวิล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ก็จะมาหมุนสล็อตเพิ่มนะครับต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะเพราะผมลืมไปนะครับว่ามันขาดอีก5รอบเองนะครับ ที่เราเนี่ยจะได้เจ้าวิญญาณมาเทเรียบวก2มานะครับ ซึ่งมันก็คุ้มนะเพราะว่าเรามีเหรียญสล็อตสตาร์ทแรกมาก่อนแล้วไง5รอบนะครับตอนนี้เรามีอยู่ 5,000 เพชรนะครับ 5,000 กว่าเพชรนะฮะ ก็น่าจะหมุนถึงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะหมุนกันเลยนะแล้วก็รับ เจ้าวิญญาณมาเทเรียนะครับมาใส่เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเพิ่มพลังเยอะนะวิญญาณมาเทเรียพวกนี้นะครับผม ไปนะครับ ลืมไปนะครับคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปนะครับอันนี้เป็นคลิปหลังนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็ลงไปแล้วโอ้โห7 8 9 10พอดีนะครับ เฮ้ยกล่องอมตะมานั่นไง นั่นไงครับโอ้โห ดวงเน้นๆเป็นยังไงล่ะ โอ้โหคลิปนี้มีแบบโอ้โหเซอร์ไพรส์มากจะได้ทั้งวิญญาณไมเทเรียแล้วก็อมตะนะครับดูดิ มาแล้วโอ้โห เป็นอะไรที่ปลื้มปิตินะครับผมสุดยอดมือคน ปีใหม่แล้ว GM มันต้องอย่างนั้น โอ้โห อีก2รอบนี่ครับเราจะหยุดเลยนะ เครื่องประดับอมตะมาไม่รู้จะดีใจยังไงนะครับไม่ใช่ไอดีกูไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> โห โอ้โห เขาก็มาให้เราปั้นให้ไงไอดีอ่ะโอ้เราก็เล่นอยู่นั่นแหละนะครับ จนแบบว่าประสบความสำเร็จได้อมตะมา1กล่องนะฮะแล้วก็ คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้รุนแดงไป ในการหมุนเสี่ยงเคซี่ เสี่ยงโชคนะ เปิดโอ้โห แบบนี้พลังเติมได้เครื่องประดับอมตะมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหนอกจากการที่เราจะต้องไปลงด่านหาเนี่ยก็ต้องมาทำแบบนี้นะครับผมนะแล้วแต่ดวงของเพื่อนแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะใส่วิญญาณมาเทเรียเนี่ย แจ่มหรือเปล่านี่ ทดแทนได้เลยเห็นไหม ปึ๊บโอ้โหพลังจะ1,000,000แล้วครับผมสุดยอดระดับการปั้นนะครับการโอ้โหดูนะดูนะ โอ้1,000,000ครับผมเป็นไงครับผมวิญญาณมาเทเรียเพิ่มเยอะไหมล่ะจ้า เป็นไงนะฮะก็ มันอยู่ที่เราจะคิดค้นแล้วก็หานะครับว่าเราจะทำยังไงให้พลังเราเพิ่มนะฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าระบบตรงเนี้ยวิญญาณมาเทเรียมันเพิ่มเนี่ยเห็นไหม กรอบวิญญาณมาเทเรียบวก2สีม่วงบางทีมันเยอะกว่า กรอบส้มอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูดีๆนะหรือไม่งั้นก็ถามผู้รู้ที่เขารู้นะครับผมนะว่าพี่ผมจะหมุนเอาสล็อตตรงนี้มันดีหรือเปล่านะฮะแต่สำหรับผมผมก็เดาๆเอานะฮะก็ เนี่ยฮะมันผมคำนวณมาแล้วไงว่าผมเนี่ยไม่มี วิญญาณมาเทเรียธาตุลมนะครับที่มันบวก2ไงเข้าใจไหมแล้วก็ไม่มีนะครับธาตุมืดที่มันดีกว่านะครับ ที่มันดีกว่าเจ้าในหมุนสล็อตอ่ะไอในหมุนสล็อตอ่ะมันดีกว่าในนี้ไงนะครับก็เลยไปหมุนเอานะครับเพื่อที่จะเพิ่มพลังให้มันเนาะ แล้วถ้าเราอวยพรอาวุธปลดล็อก12หมดเนี่ยนะครับเราใส่วิญญาณมาเทเรียที่เรายังมีอีกอ่ะคิดดูว่าพลังผมจะขึ้นเท่าไหร่นะฮะผมว่าแตะ1.4 ล้านนะฮะไม่งั้นก็1.3 ล้านนะครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยนะครับ ปึ๊บโอ้โห อย่างน้อยก็ขึ้นมาอุ้ยหลายหมื่นนะเนี่ย นะ พลังผมอยู่ที่นะครับพลังตัวนี้อยู่ที่1,800,000กว่าเนาะ9ก็ขึ้นมา20,000กว่าเนาะ20,000เกือบ30,000นะครับ20,000 30,000นี่แหละจำไม่ได้อีกแล้วนะครับไม่ได้กดดูก่อนที่จะใส่นะ โอเคมันเป็นที่ปลื้มปิติตอนนี้ก็คือเราได้เครื่องประดับมานะครับซึ่งเราก็ต้องเปิดเนาะ นะครับผม อุ้ยอันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวดูเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นรูนนะครับ แล้วก็เป็นขนนกนะครับผม อันนี้นี่นะครับผมซึ่งเปิดยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดได้เมื่อไหร่ จะมาลงคลิปให้เนาะว่าเครื่องประดับอมตะจากการสุ่มในหมุนสล็อตเนี่ยมันจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับแต่มันก็สุ่มให้แหละเนาะแล้วมันก็เป็นเครื่องประดับอมตะ นะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็บอกอยู่นะว่าเนี่ยครับ มันเป็นหีบสมบัติพลังอมตะมีเครื่องประดับเกี่ยวข้องอมตะนะครับ เมื่อเปิดแล้วมีโอกาส 3.5% นะเฮียที่จะได้รับอมตะนะครับผมและมีโอกาสที่จะได้รับรูปตีหลอม กับค้อนสร้างมหากาโอ้โหนี่กูละใจอ่อน <laughs> อ๋อเราเปิดใช้ได้เลยนี่หว่านะครับเราไม่จำเป็นต้อง ไปไอ้นี่เลยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ย กูดีใจตั้งนานไอ้เบน เฮ้ย โอ้โห จบแล้วคุณผู้ชมครับ กูนึกว่ากูต้องไปโอ้โห กูนึกว่ากูดวงดีซะแล้วโอ้โหจบแล้วนะครับแต่เคยมีคนหมุนได้อยู่นะ แต่เขาเปิดได้อมตะดิแต่ผมเนี่ยเปิดได้ค้อนไอ้เวน โอ้โห จบแล้ว โอ้โห ชีวิตนี้กูอยากจะทุบหัว GM เหลือเกิน ไอ้ GM เอ้ย <laughs> มึงนี่เรื่องเยอะจริงๆเลยนะครับ แม่งเป็นกล่องอมตะมาให้กูดีๆ มึงก็ไม่เอามานะครับผม โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> เอาละคำหยาบมาเต็ม โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ย จะปิดคลิปแล้ว <laughs> ปวดหมองนะ <laughs> นี่นะครับเราเปิดชิ้นส่วนอยู่นะ แต่เป็นชิ้นส่วนของ อาวุธนะครับ กล่องอมตะเมื่อกี้มันเปิดได้เลยนี่หว่านึกว่าจะต้องเอามาใส่ในตัวละครงงเลยนะครับมึนเลยช่วงนี้ โอเค พลังเราขึ้นมาหลายหมื่นนะครับ 2-3 หมื่นเนาะแล้วก็โอ้ล้านหนึ่งนี่ถือว่าโอเคแล้ว พลังขึ้นมาเฮ้ยตัวนี้อ๋อตัวนี้ผมขายไปแล้วนี่หว่านะฮะไม่ได้ประกาศขายซ้ำเนาะแต่เป็นอีกตัวหนึ่งพลังล้านสองนะใครที่ไม่ได้ดูคลิปหรืออยากจะซื้อเนี่ยก็ลองไปย้อนดูคลิปได้นะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมหมุนให้ถึงกล่องที่เราต้องการนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ มันจะมีเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้นะฮะนี่ ส่วนใหญ่เขาก็จะหมุนเอาแบบวิญญาณมาเทเรียกันอะเนาะ ไม่ได้หมุนเอาอะไรมากมายนะครับแล้วก็มาลุ้นของรางวัลพวกนี้ไอ้ฮานะครับผมฮาเอ้ย นะฮะ เครื่องประดับชั้นตำนานนี่น่าจะเป็นแบบว่า ไม่แน่ใจนะว่าเป็นกรอบส้มอ่ะชั้นตำนานก็กรอบส้มมันจะมีไม่กี่อย่างนะ ถ้าเป็นกรอบม่วงก็จะเป็นพวกมังกรพวก อะไรตำนานไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอ้โหลุงนี้เอาหุ่นดีกว่านะครับหรือเนี่ยเครื่องประดับดาวอังคารนี้ดีกว่ามากล่องพวกนี้มาล่อใจกูเหลือเกิน นะครับแป๊กเลยคันนี้โอ้โหคลิปแป๊กเลยอุตส่าห์แบบโชว์ได้เครื่องประดับต่างๆที่ไหนได้แม่ง นะครับผมโอเคนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไว้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ